สวัสดีจ้าทุกคน มาหาเห็ดเนาะตอน4 โมงแล้ว <laughs> มาหาค่ำๆมาเดินเล่นน้ำทุกคนถ้าได้ก็เอาถ้าบ่ได้ก็บ่เอาเนาะทุกคนมาเดินเล่นเนาะไปลุ้นกันเนาะว่าจะได้เห็ดบ่ไปเลยทุกคนเนาะอันนี้พี่อ้อยมัก นี่ นี่ เอ้ยผึ่งขาเหลืองอันนี้ผึ่งขาเหลือง
เออ
เออนี่
พึ่งขาเหลืองเออตะปุตะปิตะปะอ๋อ
ตะปุตะปี้อยู่นะพี่อ้อยนะ นั่นนะ อ่ะ
นั่นดอกนี้ เออ
นี่
นี่แหละน่ากิน ใต้หัวเข่าเธอดอกใช่ไหมน่ะ
ไม่รู้สิ
นี่นะ
เหรอ
เออมีหลายดอกเลย
นู่นข้างๆน่ะเออสองสามดอกนี่ข้างหลังนี่ด้วยนี่ นี่ สวยๆเลยพี่อ้อยเนาะตรงนี้เนาะ นาน สามสี่ดอก นั่นนี่นี่ นู่นบนนู้นอีกดอกนึงเอ้านั่นก็ผ่านมา อันนี้เราไม่เห็น
นี่ นี่
เพียบเลยทุกคน
โอ้สีเดียวก็ใบไม้ไปเนาะ
สีเดียวก็ใบไม้นั่น เห็ดผึ่งก็เต็มคุแล้วเต็มทางแล้ว
เก็บมาแล้ว มันจะทำอะไรหมดในเห็ดมึงเนี่ย
ป่านี่ก็เห็ดผึ่งแดงนี่ ดอกกำลังงาม นู่น
เอ้ย
เปย
คือดอกใหญ่แท้
ดูถั่ว
โอ้
โน้
โทษโทษ
ปฏิถั่ว นู่นดอกนึง น่ะนู่นสอง
ไปไป ดอกเบอร์เรอเบอร่าเลย
ดอกเบอร์เลอเบอร่า
ดูขาดิ ว้าว
สวยใช่ไหม โอ้เก็บมาไม่ทันทุกคนเลย
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เก็บมาไม่ทัน
ผึ้งขาแดง
เห็ดผึ้งขาเหลืองขาแดงรสชาติเดียวกัน นี่ทุกคนเห็ดผึ้งขาแดง เอ้ยขาเหลือง เห็ดผึ้งขาเหลืองทุกคนนี่ งามๆ นะ นะทุกคน นู่นนะ เห็นบ่ นี่ทุกคนนี่ นะ กำลังขึ้น โอ้หัวหลุด หาทุกคนนี่เห็ดผึ้งแถวนี้อู้ย ย่อย มาเก็บนี่ เก็บเห็ดผึ้ง เรียกพี่อ้อยมาเก็บน้ำทุกคน นี่ โอ้ยไอ้นี่เนาะ ขาอวบๆ นี่ทุกคน ว้ายเพียบเลย เพียบเห็ดอ่ะ นี่ นี่ โอ้ย นี่ นี่ เพียบเลยทุกคนนะนี่ ดูดีๆพี่อ้อยดูไปทางนู้น กำลังออกก็เต็มเลย
นี่พี่ก็เก็บอยู่มันเก็บไม่หมดเลย
ฮะ
พี่ก็เก็บอยู่มันเก็บไม่หมด
ตรงนี้นะ นั่นน่ะหาขึ้นไปตรงนั้นเพียบเลยนะ เต็มเลย นี่ทุกคน ป้าดพี่อ้อย มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยนู่น นู่นทุกคน เห็ดทั้งนั้นเลยเต็มเลย เนี่ย
ดอกใหญ่น่ากลัวเว้ย
ดอกใหญ่น่ากลัวเหรอ นู่นน่ะ ข้างหลังน่ะก็มีเต็ม นี่ทุกคน เก็บไว้ เก็บไว้ ค่อยตัดขา นี่ โอ้ย ป๊าด ดูส่องกล้องไปดู งึด พี่น้องเอ้ย เห็ด ตาย ตาย ตาย
เอามันเต็มถังมันจะไปไหนได้อีก
มันเต็มถังแล้วทุกคน <laughs> ไปได้บ่ได้ดอก วนอยู่แถวนี้แหละ
แข็งๆ เนาะ
แข็งดีเนาะ เห็ดดอกใหญ่ๆ แข็งๆ ดีทุกคน ตัดขาเห็ดกันเนาะทุกคน เห็ดดอกใหญ่ๆ ทุกคน นู่น หลายคัก หลาย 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 ออนซอนคักพี่น้องเอ้ย เห็ดเนาะ ออนซอนเห็ด หลายคัก จากพี่อ้อยหาเห็ดบ่เห็นก็เต็มป่าเลยทีนี้ <laughs> ป่าเดียวได้เป็นถัง โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ออนซอนเห็ดบ่ เหรอ มาออนซอนเห็ดนำสาวชัยภูมิเด้อทุกคนเอ้ย มาเก็บเห็ดนำยายมินเด้อ โน่น แกงแซ่บๆ ทุกคนเอ้ย กำลังแกงแซ่บๆ เลยนี่ทุกคน เห็ดเนี่ย ดูแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออนซอน ออนซอนเห็ดคัก อือหือหือ นู่น ดูถั่ว หลายจัง นี่ทุกคน เห็ด นี่ นี่ นั่น อึ๊บ เต็มถังแล้ว ของพี่อ้อยก็เต็มถังแล้วทุกคนเลย ดูเห็ดทุกคนเลย
My God.
เห็ดปีนี้ดอกใหญ่แท้ เป็นตาย่านแท้ทุกคน นู่นเต็มเลย เต็มบ้านเต็มเมือง นู่นน่ะทุกคน ดอกบักใหญ่เลย จักจิเน่าหรือบ่เน่า เดี๋ยวดูก่อน หลายคัก กลับบ้านกันทุกคน บรรยากาศ บ๊ายบาย ป่าไม้กำลังแห้งเต็มหมดแล้วทุกคนเอ้ย ป่าไม้ กลับบ้านกันทุกคน ดูวิวสวยๆ ไปนำเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน เสียงนกร้องยามมื้อแลงแล้วทุกคนเลย ดูเห็ดเต็มทางเลยทุกคน เปล่า ขี่จักรยาน